การแต่งตั้งนายตำรวจระดับชั้นนายพลตั้งแต่ผู้บัญชาการขึ้นไปจนถึงระดับผู้ช่วยผบตรครับ รอบนี้การแต่งตั้งต้องบอกว่ามีการพลิกหัวพลิกหางหลายคนหลุดโผและหลายหลายคนอายุยืนยาวชนิดที่ว่าตัวเต็งเก่งหนึ่งอาจจะต้องสถาน
คำถามที่คนอยากรู้หลังจากนี้คือตำรวจยุคใหม่เมื่อเห็นโครงสร้างแบบนี้แล้วเนี่ยใครใหญ่
คนที่ขึ้นผู้ช่วยและมีโอกาสขึ้นรองในคราวต่อไปโอกาสจะเข้าไปเบียดในตำแหน่งผบตรสูงอย่างยิ่ง
โอ้
รอบหน้านะจะแข่งมีเอาสี่คนอ่ะ
หนึ่งบิ๊กโจ๊ก
หนึ่งบิ๊กโจ๊ก
สองบิ๊ก
สองบิ๊กต่าย
บิ๊กต่ายสาม
ไกรบุญสวดทรง
เออ
เห็นไหมล่ะ
มีสามนี่เหรอ
สี่ธนาชูวงศ์
อ๋อมีสี่คนเลยเหรอ
แต่ที่สายแข็งขออยู่ที่เดิมรอวันเกษียณได้สิทธินั้น
อยู่ที่เดิมก็จริงนะแต่เป็นสายแข็งและอยู่ที่เดิมเป็นความตั้งใจ
ใช่
ของตัวเอง
พี่เจ้าทิติแสงสว่างอยู่ที่เดิมปีปีหกแปดเกษียณแล้ว
ที่เดิม หกแปดเหรออ๋อ
นี่จิรภพภูริเดชขออยู่ที่เดิมขอทำงานเดิม
น่าจะอีกสิบปีใช่ไหม
รอได้เพราะนี่
อีกสิบปีใช่ไหมเกษียณอืม
โน่น นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบครับ
โอ้โหอีกหลายปี
วรวัฒน์วัดนครบัญชาขออยู่ที่เดิมทุ่มเทให้บิ๊กต่อเต็มที่
อืม ครับ
ไอ้นี่ตำรวจไอ้ ไซเบอร์ใครอะหลุดโผบ้างเออมาดูนี่
ผิดโผหลุดเก้าอี้เดียว
ผิดโผหลุดเก้าอี้ คนแรกหลุดเลยคือพลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรเมื่อกี้ไงพี่วี
ใช่ถูกต้อง
เดิมจะขึ้นทัพพระไอ้ผู้บัญชาการภาคหนึ่ง
ภาคหนึ่งภาคหนึ่ง
จิรสันขึ้น แซงคิวไปเลย
อืม
ต่อมา นี่โผเดิมกฤษธาพลยี่สารเห็นไหม
ครับ
ผู้บัญชาการภาคเดิมสมประสงค์เย็นท้วมเดิมทีเป็นคู่แข่งอยู่สองที่
เออ
ถ้าไม่เข้าเป็นภาคสอง ก็ขอเป็นสตมล่ะแต่สุดท้ายหลุดโผเป็นผู้บัญชาการภาคสอง
ครับ เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับบิ๊กโจ๊กนะ
ใช่ นี่อีกคนหนึ่งนี่ที่เราเราบอกไม่ใช่กิติศักดิ์ดุรงควิบูลย์ไง
เออ
รองผบชบภาคหนึ่งอ่ะผู้บัญชาการภาคหนึ่งอ่ะ
เป็นภาคหก
เป็นภาคหก
ไปเสียบ ไป
หลุดแค่
ไปเสียบความหวังของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณนี่แหละ
นี่ผิดโผผิดฝาอันนู้นอีกคนหนึ่ง
เอายกตัวอย่างที่อีกคนนี้
สลาวุธสงวนโพไคผู้บัญชาการ
อ๋อนี่นี่นี่
ปราบปราบปรามยาเสพติดครับ
ครับภาคสี่
โยกเป็นผู้บัญชาการภาคสี่คนที่หลุดโผคือใคร
โอ้นี่สันติเหรอ
อ่า
โอ้
เห็นไหมล่ะหลุดโผเลยถ้ามองในภาพรวม
นี่คือ อ้าว
รองผบตรไม่เปลี่ยนแปลงตามโผอาวุโสเป๊ะ
อาวุโสเป๊ะเลยนะ
เป๊ะเลยไม่ขาด
ไม่มีใครวิพากษ์วิจารณ์เลยนะ
ไม่ไม่มีแต่ว่าเข้าไปแทรกได้
ครับ
ในระนาบผู้ช่วยก็เรียงลำดับตามอาวุโสเป๊ะไม่มีหลุดครับ
นี่สิ อืม
หนึ่งถึงห้าขึ้นพรึบ
พลึบเลยเหรอ
ระนาบนี้ครับขึ้น
อืม
แต่ผลของการเปลี่ยนแปลงในระนาบผู้ช่วยและรองจะส่งผลอยู่เรื่องหนึ่งครับพี่วีครับ
ครับ
นั่นคือ คนที่ขึ้นผู้ช่วยและมีโอกาสขึ้นรองในคราวต่อไปโอกาสจะเข้าไปเบียดในตำแหน่งผบตรสูงอย่างยิ่ง
โอ้
รอบหน้านะจะแข่งกันแค่สามคนเอางี้แล้วกัน
สามคนเนี่ย อ่ะ
จะแข่งมีเอาสี่คนอ่ะ
รอบหน้าคือปีหน้าเหรอ
ปีหน้าพอบิ๊กต่อเกษียณป้ง
มีใครบ้าง
สี่คนแข่งกัน
หนึ่งบิ๊กโจ๊ก
หนึ่งบิ๊กโจ๊ก
สองบิ๊ก
สองบิ๊กต่าย
บิ๊กต่ายสาม
สามไกรบุญสวดทรง
เออ
เห็นไหมล่ะ
มีสามนี่เหรอ
สี่ธนาชูวงศ์
อ๋อมีสี่คนเลยเหรอ
เห็นไหมล่ะ
มีสี่คนนะ
สี่คน
โอ้ บิ๊กโจ๊กบิ๊กต่าย ไกรบุญ
ถ้าบิ๊กโจ๊กขึ้นบิ๊กโจ๊กจะเข้าสู่ตำแหน่งอีกเจ็ดปีเอางี้แล้วกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าแทรกเป็นก้างขวางคอไว้ชั่วคราวก็จะเหลือบิ๊กต่ายเห็นไหมไกรบุญธนาคุณเห็นไหมล่ะ
อีกสามคน นี่แหละฮะที่มาสู่คำถามว่ายุคใหม่ใครใหญ่
เพราะฉะนั้นการตั้งวางคนมีผลครับ
ครับ
ตำรวจระดับชั้นนายพลตั้งแต่พลตำรวจตรีขึ้นพลตำรวจโท
อืม
และจ่อคิวเข้าพลตำรวจเอกรอบนี้เปลี่ยนพรึบเลย
ครับ
ไม่ต้องดูคนอื่นๆนะพี่วีเอางี้ก่อนนะ
เออ เออ
ดูยศชั้น พลตำรวจตรี
<laughs>
นี่คืออดีตเป็นรองผู้บัญชาการ จิรสันแก้วแสงเอกจากเดิมรองผบชนไม่มีโอกาสถูกแซงไปตลอดเมื่อวานเราบอกแล้วรอบนี้ขึ้นผู้บัญชาการภาคหนึ่งแหกโผเลยครับ
ครับ เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เลยครับ
ถูกต้อง
อิทธิพล
เดี๋ยวก่อนคนของใครครับ
เอ่อคนนี้เหรอ
ครับที่แหกโผมาได้เนี่ยครับ
เอ่อ
เอาเอาใบก็ได้ครับ
เอาเอาเอาไปนะรอบนี้ผมว่าคืนความเป็นธรรมโดยบิ๊กต่อครับ
เหรอบิ๊กต่อคืนให้
คืนความเป็นธรรมเพราะถูกแซงคิวมาทั้งหมดสามคน
ไม่ที่ถามคุณความเป็นธรรมคือคนของใคร เออ
คนต่อมาอิทธิพลอันนี้
คนบางบันพูดไม่ออกเลยเหรอ
พูดไม่ออกอันนี้คนของต่อแน่นอนพี่เปีย
อ๋อ ครับ
นะสมประสงค์เอ่อเอ่อโทษทีพี่อิทธิพลเนี่ยคือคนของโน่น เย็นท้วมเนี่ยคนของแปะ
พี่แป๊ะ
สมประสงค์พี่เปียเนี่ยคนของพี่ต่อ
ต่อเออ ถากุล
พลตำรวจตรีถากรถากูลณัฐทีศรี
ขึ้นอีกนี่ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นจากรองผู้บัญชาการอาวุโส
เออของใคร
นี่อาวุโส
ใครใครใคร
เอ่อ ไม่ต้องบอกว่าของใคร
ของใคร
ไม่ต้องบอกว่าของใครคนนั้นแหละ
อะไรวะงงแล้วแล้วผู้ชมจะงงกับคุณไหมล่ะคุณไม่บอก
คนนั้นแหละ สลาวุธสงวนโพไคนี่โยกจากปสขึ้นไปภาคสี่
เออ อันนี้ภาคสี่
อย่าถามว่าคนของใคร
เอาถาม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ใช่
เออ
กฤษธาพลยี่สาครจากรองผู้บัญชาการภาคขึ้นภาคห้า
ขึ้นภาค โอ้โหนี่ภาคห้าโอ้โหนี่นี่คุณของใคร
อ่าอันนี้คนคนคนของฝ่ายการเมืองชัด
การเมืองใช่ไหม
ใช่
เออ
เกียรติศักดิ์ดุรงควิบูลย์
เออ
รองผู้บัญชาการภาคหนึ่งโยกไปผู้บัญชาการภาคหกอย่าถามว่าของใครผมว่าชั้นสิบสี่อ่ะ
เดิมเนี่ยภาคหกในใครต้องการนัดไตรลงอ่ะ
เอ่อโน่นไตรรงค์นี่คนนี้ไตรรงค์ผิวพันธ์
เออต้องนี่ต้องการตรงนี้นะ
ใช่
โอ้โห
เห็นไหมล่ะ
อ่ะมา มาภาคเจ็ด
ภาคเจ็ดนายวัฒน์พเดิมชิด จากผู้บัญชาการสำนักยุทธศาสตร์ครับ
อืม เหรอ
โยกไปเป็นผู้บัญชาการภาคเจ็ดครับ
ภาคเจ็ดเลยเหรอ
พี่วีดูดิ
ใคร ใคร
พี่วี
คนของใคร
บอกได้เลยบิ๊กต่อ
นี่เหรอ
อ่าที่อื้ออื้ออะอะไม่กล้าพูดนี่แหละ
โอ้ <laughs> อ้าวแล้วใครที่หลุด
<laughs> นี่
อ๋อนี่
นี่คนหลุด
อยู่ที่เดิมก็โอเค
อยู่ที่เดิมเนี่ยสุรพงษ์ถนอมจิตนี่แข็งโป๊กเลย
ภาคแปด
ขอขออยู่ที่เดิมไม่ขึ้น
ภาคเก้าล่ะ
ปิยวัฒน์เฉลิมศรีเนี่ยขึ้นตามอาวุโสเพศเลย
อาวุโสนะ
ต้องชมนายกนะกับกตลรอบนี้ยึดหลักอาวุโส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลย
ภาคเก้าใครภาคเก้าคนของใครภาค
ภาคเก้ายงเกียรติไงขึ้นตามโผ
คนของไอ้ไม่ไม่คนของใคร
อันนี้ตามลายเลยโผเดิมก็ใช่โผใหม่ก็ใช่
ทั้งของตั้งตั้งแต่สมัยบิ๊กเด่นเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ รองผบไอ้ไอ้ไอ้ตระเวนชายแดนครับ
อ๋อ ครับ
นี่ไตรลงเนี่ยหลุดผิวหลุดโผหลุดขั้วเลยครับ
โอ้
เป็นผอผู้บัญชาการสำนักกฎหมายและคดีครับ
อืม
ตั้งใจจะไปผู้บัญชาการภาคหก
ภาคหก
ตอนหลังมาเป็นผู้บัญชาการพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็ลุ้นบอกโอ้เล่นใหญ่ขนาดนั้นนะนำทีมบุกบ้านบิ๊กโจ๊กเนี่ย
ใช่
โอ้ไปภาคหกแน่นอน
ไม่เป็นไปตามคิดครับ คีรีศักดิ์ตันติวรรณชัยไอ้นี่ผู้บัญชาการไอ้สำนักงาน ไอ้ผบตร
ครับ
เป็นผู้บัญชาการปสครับ
ครับ
นี่พลตำรวจตรีพฤทธิพงศ์ประยูรศิริภาคห้าเป็นกฎหมายและคดีเข้ามาแทน
อืมอืมอืม
นะครับอันนี้จะเห็นได้ว่าทั้งหมดในยุคพลตำรวจตรีขึ้นพลตำรวจโทเป็นผู้บัญชาการนะ
สิบเจ็ดตำแหน่ง
อาวุโสล้วนๆปรบมือให้กับกตลเลยครับ
นะ
เออ
โดยรวมนะ
โดยรวมครับมีคนเดียวนั่นผู้บัญชาการพลตำรวจโทอาชยนไกรทองน่ะ
อืม
เดิมทีประสานงานอยู่กับมหาไทยรอบนี้ประสานงานนายกเลย
นายกเลยเนี่ยสายตรงอ๋อ
รอคิวรอบหน้า
เราคิดรอบหน้านะ
รอคิวรอบหน้า
คนเหล่านี้ทั้งสิบเจ็ดตำแหน่งเนี่ยที่กตลมีการโยกย้ายสลับหรือว่าวางที่พี่โอพูดถึงอะ
อืม
ตามหลักอาวุโสเนี่ย โอ้ต่อไปคือขุมกำลังยุคใหม่
อืม
ที่อยู่ในแนวราบนะของตำรวจยุคใหม่ที่จะแข่งกันนะ
ใช่ขึ้นเลยครับเพราะหลายหลายคนอายุยาวเหยียดแต่ที่สายแข็งขออยู่ที่เดิมรอวันเกษียณได้สิทธินั้น
โอ้ ใช่ไหม อยู่ที่เดิมก็จริงนะแต่เป็นสายแข็งและอยู่ที่เดิมเป็นความตั้งใจ
ใช่
ของตัวเอง
ใช่
และชุดนี้แหละจะเป็นคู่แข่งที่สำคัญ
นี่
ตำรวจยุคใหม่ด้วย
พี่เจ้าทิติแสงสว่างอยู่ที่เดิมปีปีหกแปดเกษียณแล้ว
ที่เดิม หกแปดเหรออ๋อ
นี่จิรภพภูริเดชขออยู่ที่เดิมขอทำงานเดิม
น่าจะอีกสิบปีใช่ไหม
รอได้เพราะนี่
อีกสิบปีใช่ไหมเกษียณอืม
โน่น นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบครับ
โอ้โหอีกหลายปี
วรวัฒน์วัดนครบัญชาขออยู่ที่เดิมทุ่มเทให้บิ๊กต่อเต็มที่
อืม ครับ
ไอ้นี่ตำรวจไอ้ ไซเบอร์
เอาไซเบอร์
อ่านี่สุรพลเปรมบุตร
อืม
จะเข้าสู่ตำแหน่งสุดท้ายอยู่ที่เดิมครับ
ตำรวจไซเบอร์นี้ใครก็ตอนนี้ใครก็อยากไปนะ
นี่ไงขออยู่ที่เดิม
สายแข็งเลย
รอดูรอดูรอบหน้า ถ้าหลุดเป็นแบบนี้นะ นี่คือกลุ่มทั้งหมดและ
อืม
สายแข็งอีกกลุ่มหนึ่ง
ใคร
นี่ศิรัตศิรัตเขต
ครับ
ครูวัฒนเศรษฐ์
อ่า
รองผู้บัญชาการสอบสวนกลางครับ นี่เป็นเลขาส่วนตัวของผบตรนะ
ครับ
จอคิวจะขึ้นสุดแต่สุดท้ายไม่ได้ขึ้นครับเป็นรองจเรตำรวจครับ นี่นี่คนนี้
ครับ
คราวนี้เราเห็นใครโผเป็นยังไงใครอะหลุดโผบ้างเออมาดูนี่
ผิดโผหลุดเก้าอี้เดียว
ผิดโผหลุดเก้าอี้ คนแรกหลุดเลยคือพลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรเมื่อกี้ไงพี่วีเดิมจะขึ้นทัพพระไอ้ผู้บัญชาการภาคหนึ่ง
ใช่ถูกต้อง ภาคหนึ่งภาคหนึ่ง
จิรสันขึ้น แซงคิวไปเลย
อืม
ต่อมา นี่โผเดิมกฤษธาพลยี่สารเห็นไหมผู้บัญชาการภาคเดิมสมประสงค์เย็นท้วมเดิมทีเป็นคู่แข่งอยู่สองที่
ครับ เออ
ถ้าไม่เข้าเป็นภาคสอง ก็ขอเป็นสตมล่ะ
ครับ
แต่สุดท้ายหลุดโผเป็นผู้บัญชาการภาคสอง
เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับบิ๊กโจ๊กนะ
ใช่ นี่อีกคนหนึ่งนี่ที่เราเราบอกไม่ใช่กิติศักดิ์ดุรงควิบูลย์ไง
เออ
รองผบชบภาคหนึ่งอ่ะผู้บัญชาการภาคหนึ่งอ่ะ
เป็นภาคหก
เป็นภาคหกหลุดแค่
ไปเสียบ ไป ไปเสียบความหวังของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นี่แหละ
นี่ผิดโผผิดฝาอันนู้นอีกคนหนึ่ง
เอายกตัวอย่างที่อีกคนนี้
สลาวุธสงวนโพไคผู้บัญชาการ
อ๋อนี่นี่นี่
ปราบปราบปรามยาเสพติดครับ
ครับภาคสี่
โยกเป็นผู้บัญชาการภาคสี่คนที่หลุดโผคือใคร
โอ้นี่สันติเหรอ
เออ
โอ้
เห็นไหมล่ะหลุดโผเลย
นี่คือ ครับ
นี่ทั้งหมด คนอีกคนหนึ่งเนี่ยพลตำรวจตรีศักดิ์ศิลาเผือกอ่ำเนี่ยรองผู้บัญชาการภาคแปดขึ้นเป็นผู้บัญชาการท่องเที่ยวคนที่หลุดโผคือใครพี่วีหลุดไปหนึ่งคนรอคิวอยู่นะ
อืม อืม ครับ
คำถามคือแล้วคนของบิ๊กต่อล่ะ นี่ดูนี่นะคนบิ๊กต่อยังรอคิวเลยพี่วี
รอคิว ยังรอคิวเหรอฮะ
นี่บิ๊กไก่
คือบิ๊กต่อเป็นผบตรแต่ว่าคนของบิ๊กต่อยังรอนะ
ใช่
บิ๊กไก่
นี่ เป็นรองผู้บัญชาการเป็นหัวหน้าสำนักงานผบตรนะ
ครับ
ถูกผบตรตั้งก่อนหน้าหยกๆไปเป็นรอง ผู้บัญชาการ ไอ้กองกำลังพลอะ
อืม
รอคิวขึ้น
ครับ
ปรากฏว่ารอบนี้ไม่ขึ้น
ทุกเบียดฮะ
ถูกเบียดเป็นเจเลตำรวจ
ครับ
เห็นไหมล่ะ
และคนขึ้นแทนใคร
นี่คนหนึ่ง เพราะพลตำรวจโทยิ่งยศยังอยู่ที่เดิมไง
ครับ <laughs> ขยับไม่ได้
เลยขึ้นไม่ได้
อีกคนหนึ่งบิ๊กโต้ง
พลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรมรองผบชน ถูกแต่งตั้งให้เป็นรองผบสำนักเงินการเงินและงบประมาณครับรอคิวอยู่ แต่สุดท้าย พ่ายพลตำรวจตรีพิสิทธิ์ตันประเสริฐรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางอันดับหนึ่ง
อืม
เข้าคิวแซงขึ้นมาเลย
ตอนแรกคิดว่าบิ๊กโต้งจะดูงบนะ
ใช่
กับผบตร
ใช่
โอ้
เป็นเห็นไหมล่ะ
ครับ
เห็นไหมล่ะคราวนี้มาดูโผแล้ว แล้วตัวเต็งผบตรต่อไปเนี่ยใครอ่ะ
อืม
จะยืนยาวอยู่ที่สุดครับพี่วีดูนี่นะ ตัวเต็งเก่งหนึ่งสุรเชษฐ์หักพานเกษียณปีเจ็ดสี่
ปีเจ็ดสี่ยาว
พี่วีดูนะพอตอนนี้ พลพอตั้งปุ๊บพี่วีดูนะอ่ะอิทธิพลอัชรประดิษฐ์
ครับ เจ็ดสองเหรอ
ขึ้นไปปีเจ็ดสองพี่วีเห็นไหม
อ่า
สำราญนวลมาเป็นผู้ช่วยผบตรเจ็ดหก
เจ็ดหก ก็แสดงว่าสำราญนมากับสุรเชษฐ์อาจจะแย่งกัน
รอคิว
รอคิว
นี่สันติชัยนิรามัยเนี่ยหัวหน้าจเรตำรวจเนี่ยเกษียณปีเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
อิทธิพลอิทธิสารนนชัยเนี่ย
เจ็ดศูนย์
เกษียณเจ็ดศูนย์
อืม
ไตรลงผิวพันธ์เนี่ย
เจ็ดสาม
เจ็ดสามพี่วีรอคิวถ้าเข้าเจ็ดสามเมื่อไหร่แซงพี่โจ๊กเลยบล็อกพี่โจ๊กเลย
บอกไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
เห็นไหมล่ะ
นี่บิ๊กก้องบิ๊กก้องก็เจ็ดเก้า
รอคิวได้
จิรภพภูริเดชเจ็ดเก้า
เราบอกว่าการแทงมารอบนี้ดูที่ตำแหน่งผู้บัญชาการและผู้ช่วยผบตรให้เป็นหลักครับ แทงม้าตัวไหนถูกอยู่ยาวครับแทงม้าตัวไหนผิดผิดคิวเลยครับ
นี่คือบ่งบอกว่าตำรวจยุคใหม่หลังจากบิ๊กต่อแล้วดูโครงสร้างการแต่งตั้งแล้วจะรู้ว่า วันข้างหน้าเนี่ยใครใหญ่เพื่อที่จะอย่างพี่โอพูดถึงแต่ละคนได้แทงม้ากันถูกนะนี่คือเรื่องของ ตำรวจเรื่องของตำรวจแห่งชาติของสตชนะครับ